สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะคะใน BabyBeeDay Channel ค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาแกะกล่องสินค้า Designer Brand ที่บีเพิ่งสั่งซื้อมาจากช่องทางออนไลน์ ไปตื่นเต้นมาพร้อมกับบีกันเลยค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่บีลองสั่งสินค้า Designer Brand ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ สืบเรื่องนะคะมาจากคลิปที่แล้วนะคะที่บีไปหาซื้อรองเท้านะคะบีก็ไปที่ช็อปนะคะบีก็เห็นละว่ามีสีและรุ่นที่บีอยากได้นะคะ แต่ว่าดันไม่มีเบอร์ซะงั้นค่ะ ด้วยความอยากได้มากๆนะคะบีก็เลยลองดูค่ะว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะจะมีสินค้าไหมนะคะ ปรากฏว่ามีนะคะบีก็เลยอ่ะลองดูสักครั้งเลยละกันนะคะว่าถ้าเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยมันจะ work ไหมนะคะ และที่ที่บีสั่งซื้อก็คือที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่เปิดกล่องกระดาษนะคะ ก็จะเจอ bubble wrap นะคะ แล้วก็ในกล่องกระดาษนั้นน่ะก็จะมีใบเสร็จรับเงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีนะคะเงื่อนไขการคืนสินค้านะคะ เผื่อว่ามีสินค้าชำรุดอะไรหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถนะคะคืนได้นะคะ แล้วก็มีนะคะนี่เลยนะคะ กล่องรองเท้านะคะแรปมาอย่างดีค่ะ ไปแกะพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อน ก็ต้องแกะตัว bubble wrap นะคะ เขาก็แรปมาให้ค่อนข้างหนานะคะ กันกระแทกแบบอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูพร้อมๆกันเลย ก็นี่นะคะ มีกระดาษไขนะคะ นี่ค่ะเพื่อนรองเท้าอยู่ด้านในนะคะ อ่า รองเท้าสีแดงนะคะ สวยสดใสมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ เดี๋ยวบีจะโชว์ให้ดู นี่ค่ะ รองเท้าหนังสีแดงคู่ใหม่ของบีนะคะ อ่า ก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า Salvatore Ferragamo นะคะ Made in Italy นะคะ แล้วก็เบอร์ก็เป็นเบอร์หกตรงตามที่บีสั่งนะคะ เดี๋ยวบีจะใส่ให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าจะน่ารักแค่ไหน ส่วนถุงผ้ามีไหมอ่ะ ถุงผ้าก็ จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะนี่ สำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์ครั้งนี้นะคะ บีขอให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ ละกันค่ะ สาเหตุที่หักคะแนนนะคะ ก็เป็นเพราะบีได้รับอุปกรณ์ไม่ครบนะคะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไม่มีถุงกระดาษให้บีนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือบีไม่ได้รับนะคะ care card นะคะ หรือว่า care book ในกล่องรองเท้าเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าของ Ferragamo นะคะ care card เนี่ยเขาก็จะมีการปั๊มรหัสนะคะ รหัสเนี่ยใน care card เนี่ยก็จะต้องตรงกับรหัสที่กล่องนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ รหัสที่กล่องตรงนี้นะคะ แต่ว่าบีอ่ะไม่ได้ care card ตรงนั้นเลยนะคะ บีก็เลย fail นิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้บีเนี่ยคิดหนักนิดนึงนะคะ ว่าจะมีครั้งต่อๆไปในการสั่งสินค้าออนไลน์ หรือเปล่านะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อน อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ บีก็ได้มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้นะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้า Designer Brand ออนไลน์นะคะ เอาเป็นว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ถูกใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้บีด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปลองรองเท้าใหม่ก่อนนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย